สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งบวบจ้า บวบหอมบวบยาว หน่วยนี่ยาวนี่จะประมาณเกือบเมตรแล้วจ้านี่ บวบหอม เป็นหน่วยอีกแล้วจ้า อันนี้ค้างบวบค้างนี่เป็นค้างบวบเก่าของปีที่แล้วเด้อจ้า บ่ได้รื้อ แล้วอีกอย่างหนึ่งบวบที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือก็บ่ได้ปลูกใหม่อีกคือกันจ้า ใบยาวใบใหญ่ เครือยาว อวบ ใบใหญ่แฮงจ้า ของเก่า เครือเก่าก็รื้อออกยังบ่เบิดอยู่จ้า ให้เพิ่นแห้งคาข้างบนนั่นล่ะ ดึงออกมาบ่เบิด ก็เลยปล่อยเพิ่นดึงออกแค่บางส่วน บ่ได้รื้อออกเบิดเลยจ้า นี่ก็ยังเห็นเครือเก่าที่มันแห้ง รอบนี้บวบเฮาบ่ได้ปลูกใหม่เด้อจ้า หลังจากที่รื้อออกไปแล้ว ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วจ้า ฝนปีที่แล้ว เก็บไปชุดแรกแล้ว แล้วก็บ่ได้รื้อปลูกใหม่จ้า จะใช้วิธีตัดต้นตอ อันนี้เป็นตอเก่าของปีที่แล้วจ้ะนี่ รอบแรก เราจะตัดเครือเพิ่นออก นี่จ้ะ ตัดเครือเก่าออก แล้วก็ให้เพิ่นงอกขึ้นมาใหม่ วิธีนี้ก็ได้กินบวบต่อเนื่องจ้า แล้วก็เป็นหมากไวพร้อม อันนี้ตัดออกนี่ยังบ่ได้ถึงเดือน ประมาณเดือนนี่ละจ้า บ่ถึงดอก ใกล้ๆนี่ละก็เริ่มเป็นดอกเป็นหมากแล้วจ้า เป็นหน่วยได้เก็บไปหลายรอบแล้วจ้านี่ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอด ใกล้จะเต็มค้างอีกแล้วจ้า เฮ็ดวิธีนี้ก็ได้กินคือกันนะจ้า บวบ ได้กินไวพร้อม ดีกว่าจะไปปลูกใหม่ อันนี้เป็นเครือเก่าเบิดเลยจ้านี่ ออกยอดยาวไว ยอดก็อวบดีอยู่จ้า อวบคือเก่า หน่วยก็ยังสวยงามคือเก่าอยู่จ้า ใต้ค้างบวบเราก็จะเฮ็ดบ่อน้อยๆไว้จ้า เฮ็ดบ่อเลี้ยงแหนแดงไว้ บ่อน้อยๆสองบ่อ บ่อนี่ก็พร้อมกับค้างบวบพุ้นละจ้า ปีที่แล้ว เลี้ยงแหนแดงไว้ให้เป็ดให้ไก่ให้ปลา เพื่อลดต้นทุนจ้ะ บ่ได้ดูแลหยังหลายจ้ะ แหนแดง แค่ให้ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกให้เพิ่น หลังจากนั้นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้ อันนี้ตักออกเรื่อยๆ จ้ะนี่ เขียวดีงาม เขียวงามดี ขยายพันธุ์ก็ไวกะจ้ะ ขยายเร็วๆ ยิ่งโดนฝนไปมื้อก่อนหั่น แฮ่งเขียวงาม ฝั่งทางนี้ก็จะปลูกพริกไว้อยู่จ้า รอบข้าง ด้านข้างบวบกัน มีบักฮุ่ง พริก ก่อนหน้านั้นฝั่งนี้บ่ได้เฮ็ดค้างเด้อจ้ะนี่ แต่ก่อนนี่จะเฮ็ดเฉพาะที่เป็นบ่อแหนแดงนี่จ้ะ ร่องเดียว แล้วทีนี้บวบเพิ่นออกหลายเครือยาว ก็เลยขยายค้างออกมาเพิ่มจ้ะ แล้วกลับกลายเป็นว่าตอนนี้คุ้มต้นพริกเรียบร้อย เอาพริกมาปลูกไว้ในช่วงแรกๆ หั่นบ่ว่าจะเฮ็ดค้างออกมายาวขนาดนี้จ้ะ ออกกว้างขนาดนี้ แล้วพอตอนนี้พริกก็ใหญ่ เครือบวบก็ยาว จักจะเอาอันใดออก จักจะเอาอันใดไว้บัดนี้ ต้นก็สูงสูงจ้ะนี่ จะ 2 เมตรละจ้ะ พริกต้นนี่ พริกที่อยู่ในข้าง ใต้ค้างบวบนี่ ยาวแฮงสูงแฮง ตอนนี้สูงเลยค้างบวบไปเรียบร้อย กำลังออกหน่วยอีกแล้วจ้ะนี่ ดอกก็กำลังนะ ก็ว่าคันจะตัดทิ้งก็เสียดายจ้ะ กำลังเป็นดอกพริกก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นหมากเป็นหน่วยอีหลีนี่สิเก็บจั่งใด ขึ้นไปเลยค้างบวบแล้ว